นี่ก็จังไดล่ะ สอบเสร็จแล้วหมดมื้อแล้วมื้อนี้นะก็นั่งท่ารถนะวินมอเตอร์ไซค์ กลับบ้านติ เพราะว่างๆนี่นั่งรถนะ นั่งรถจาก ไอ้สิ บ้านล้อนะบ้านล้อก็มาลงอยู่ สี่แยกพายุ แล้วก็นั่งรถสายขุนหาญเนี่ยมาลงศรีสะเกษ แล้วก็นั่งย่างจากบขสนี่มาวัดจิงยี พอแต่ย่างวัดจิงยีปุ๊บก็เอารถคันขาวนี่นะรถคันขาวนี่ ไปอันนี้ต่อ นะไปรับนักเรียนอยู่ที่ กันทรม นะวัดศรีเหมือดแอ รับมาแล้วนะ กับพานักเรียนนี่ไปนอนอยู่วัดวังไห้พอนอนวัดวังไห้เจ้าอาวาสบ่อยู่นะไปสวด อภิธรรม นะอยู่วัด พระธาตุเรืองรองก็ขี่ไปส่งอยู่พุ่นอีกกับวัดพระธาตุเรืองรองนะกลับมา จะกลับมาก็เอารถคันขาวนี่ครับรับประจำเนี่ยกลับไปบ้านนำ ตื่นเช้าขึ้น ตี 4ทำภารกิจยังเรียบร้อย เอารถออกมาประมาณ 6:30 ก็ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำไปให้นักเรียน กินแต่เช้านะ ก็นักเรียนกินเรียบร้อยแล้วก็พาส่งไปรับนะไปรับวัดวังไห้ก่อน วังไห้แล้วก็มาวัด ศรีเมืองศรีเมืองก็มาวัดมหาพุทธราม มหาพุทธรามแล้วก็มาวัด เจียงอีนะเสร็จแล้วก็พาไปสอบอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์29พอแต่สอบ1 2 3นะก็สอบแล้วก็ ให้ครูอีกผู้หนึ่งนะเพิ่นไปดูแลนักเรียนซอยนะครับ ก็ได้กลับมาหากับข้าวกับน้ำ ให้อีกนะกับข้าวกับน้ำ กับข้าวน้ำเสร็จแล้วก็ ต้องดูแลเพิ่นอีกนะจนสอบแล้ว มาแล้วก็ ขากลับก็ไปส่งก็ออกไปทางนอกเมืองรอมเมืองพุ่นนะ ไปทาง พอสอบรับชานุเคราะห์บ่ต้องเข้าเมืองก็คือข้ามทางรถไฟไปเข้าบ้านนี่บ้านโนนแดง โนนแดงเข้าบ้านโนนแย่นะโนนแย่ก็เข้าไปวังไห้ส่งวังไห้ ส่งให้เสร็จก็คือเรียบร้อยดีนะครับวังไห้เสร็จแล้วก็ไปส่งที่ โรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนส่งวัดมิ่งเมือง วัดมิ่งเมืองก็ส่งมาส่งวัดมหาพุทธรามมหาพุทธรามก็มาส่งอยู่วัด เจียงอีกับเขาโรงเรียนนะก็ตอนนี้วัด เพราะว่าเอารถโรงเรียน ไปตั้งแต่แรกแล้วก็บ่ทันมีรถก็นั่งถ่าแล้วบ่ นั่งถ่าวินมอไซค์พา กลับบ้านนะถ่าก่อน นะก็โทรประสานแล้วนะครับ นั่งถ่านี่แหละ นะอันนี้จนมาก็วินเข้ามา แล้วที่มาโนวิน มายังวินยังไม่เห็นส่วนอ่ะมาแล้ว มาแล้ววะโอ้มาแล้วมาแล้วแค่นี้ก่อน เบอร์ 32 โอ้ย เบอร์คือเสื้องามเลย
ครับ เบอร์ 32 ไปไสนี่
ไปบ้านเอื้ออาทร
โอเค หนองครกเนาะ
นี่อยู่ในหนองโพหนองแดงนี่ ใกล้ๆ นี่ คือตำบลหนองครกอยู่ ไป ไป
ตำบลหนองครก
เบอร์ 32 ขับมาโดนแล้วบ่เบอร์ 32
โอ้ย หลายปี
เนี่ยคือได้เสื้อใหม่
เนี่ยผมไปซื้อเอาครับ
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อเสื้อบ่
เออ
ซื้อเสื้อมาใหม่ เสื้อใหม่ เสื้อรุ่น 100 กว่าบาท
แต่ว่าเสื้อเก่ามัน โอ้ เสื้อเก่ามันมีอยู่แล้ว
ครับผม ซื้อเสื้อมาใหม่มันจั่งบ่ฮ้อน ไอ้เสื้อแบบนี้ เสื้อแบบที่เขาออกมาน่ะ อุ้ย ฮ้อน
ไอ้ บ่มีเสื้อเหลือนี่บ่
เสื้อบ่
ค่าเช่ามันแพงบ่
800 ครับ
800 บ่
ครับผม
จะมีจักตัวนี่
มีอยู่ตอนนี้ว่างอยู่สามตัว
โอ้ย เอามาให้แบ่งเช่านี่
ก็ไปบอกกับเพิ่นเลยทีล่ะ
บอกกับไผ
กับเจ้าของเสื้อเพิ่น
อ้าว เจ้าของเสื้อ ไผเจ้าของเสื้อ
เจ้าของเสื้อคืออยู่ใน บขส. ล่ะครับ
อ๋อ บ่ ขอผู้เพิ่นนั่น เพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ลูกชายเพิ่น เพิ่น
เออ แม่น แม่นครับ
ว่าสิแล่นแต่ยามเช้าซื่อ แล่นแต่ยามเช้ายามมื้อนี้ก็มาเฮ็ดงาน
ครับ
แล่นประมาณตี 2 ตี 3 ตี 4 6 โมง เขาเจ้าก็แล่นกันต่อ ต่อไปก็บ่แล่น แต่ว่าเรื่องก็สิได้รู้ล่ะ ลองเบิ่งซื่อ ว่าสิขอเบอร์โทรไว้ ว่าไอ้จั่งใด
ครับ
เพราะผมจะโทรหาเพิ่น เพิ่นก็ติดงานเนาะ คือว่าล่ะ
ไปกับพระล่ะ
เออ เพิ่นไปก็บ่เป็นหยังดอก ไปทางนี้ ไปทางนี้ อยู่ส้นหนองโพหนองแดงนี่ ใกล้ๆ นี่ บ่ไกล สิย่างก็ย่างได้อยู่ เมื่อย บ่ย่างบ่ไกลดอกครับ ย่างไปกัน มีหมู่มีพวกอยู่บ้านหนองโพหนองแดง แต่ว่าก็รบกวน ตัวนี้แล่นมาจากทุ่มจังเลิก
โอ้ย ผมแล่นเดิกครับ แล้วแต่ลูกค้าจะโทรหา
อ๋อ
เพราะว่าเบอร์ผมนั่น ไอ้ใส่ Google นะ อยู่ใน Google นี่
เบอร์นี้ เสื้อเบอร์นี้เลยบ่
ครับผม
โอ้
เฮ้ย เบอร์ 36 เก่า
โอ้ เบอร์ 36
เออ
อ๋อ Google นี่
ว่าไงคะ ไปไหนลูก หน้ามอเฉลิมบอก
ไปทางเส้นของโค้งเป็นโค้ง ไป ก็ส่งถึงที่ ส่งถึงบ้านแล้วครับ บ้าน